Make Awake เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย Olympus OMD EM10 Move into a new world All New Suzuki Celerio ทุกที่คือทางของเรา
Make Awake คุ้มค่าตื่นกับการท่องเที่ยวที่คุ้มค่า เราจะพบกันในแบบนี้ค่ะกับมุมมองในการท่องเที่ยวที่เชื่อว่าจะทำให้หนึ่งวันนั้นคุ้มค่าในการตื่นทุกๆวันอาทิตย์ 17 นาฬิกาหรือว่า 5 โมงเย็นนั่นเองค่ะ ช่วงเวลาครึ่งชั่วโมงต่อจากนี้จะเป็นช่วงเวลาที่คุ้มค่าตื่นจริงๆและสำหรับในสัปดาห์นี้เนี่ยนะคะเราจะไปท่องเที่ยวกันประเทศที่เรียกว่าเป็นดินแดนแห่งศรัทธา ดินแดนที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังของพุทธศาสนา ใครจะไปเชื่อว่าในครั้งหนึ่งค่ะกับนโตเองที่เป็นชาวพุทธจะได้มีโอกาสได้มาเห็น กิ่งของต้นศรีมหาโพธิ์ซึ่งเป็นกิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสรู้ แล้วก็อยู่ในที่แห่งนี้ฮะประเทศศรีลังกานั่นเองค่ะ และด้วยความสวยงามทั้งทางสถาปัตยกรรม และประติมากรรมค่ะ ถึงแม้ว่าจะเป็นชาวพุทธเหมือนกันแต่ ก็มีความแตกต่างอย่างเห็นได้ชัดนะคะ ทุกๆครั้งที่ได้เดินทางออกมา Notto รู้สึกว่า มันเป็นหนึ่งวันที่ทำให้ Notto ได้อะไรกับการเดินทางมากมายจริงๆค่ะ และนี่แหละค่ะคือ Make Awake คุ้มค่าตื่น เรื่องราวของประเทศศรีลังกา ความสวยงามทางธรรมชาติที่ยังคงเต็มอิ่มรอยยิ้มของชาวศรีลังกาที่ทำให้เรารู้สึกอบอุ่น และในคุ้มค่าตื่นครั้งนี้ก็มีพี่ชนแห่ง P&Ktraveldesign ค่ะที่จะทำให้ Notto และคุณผู้ชมได้เห็นมุมมองของประเทศศรีลังกากันอย่างเต็มอิ่ม และสำหรับคุ้มค่าตื่นในวันนี้ค่ะยังมีมุมมองของประเทศศรีลังกาอีกหลายๆมุมที่เชื่อว่าใครหลายๆคนเนี่ยยังไม่ได้ทราบกัน แต่ถ้าใครที่ติดตามในวันนี้ตลอดทั้งรายการนะคะเชื่อได้เลยว่าคุณผู้ชมจะต้องรู้สึกว่าศรีลังกานั้นเป็นประเทศที่น่าจะมาคุ้มค่าตื่น กับอีกหนึ่งเช้าคุ้มค่าตื่นที่เมืองนูวาร่าเอลิยาค่ะ เมืองนี้เป็นเมืองเล็กๆที่อยู่ในหุบเขา เห็นแบบนี้บรรยากาศเหมือนกับประเทศอังกฤษ เพราะเขาได้ตั้งฉายาว่าที่นี่เป็นเหมือน Little England นั่นเองค่ะ เนื่องด้วยประเทศศรีลังกาเคยตกเป็นเมืองขึ้นของประเทศอังกฤษค่ะ เพราะฉะนั้นสถาปัตยกรรมบ้านเมืองต่างๆ เหมือนกับเราอยู่ที่ประเทศอังกฤษเลยค่ะ
เงาะอร่อยมาก อย่าเดี๋ยวจะหาว่าเวอร์เอามาชิมเลยรสจัดมาก
รสจัดกว่า
นิดหน่อยรสจัดกว่าชัดๆเลยแบบ มันทิ่มอ่ะหวานทิ่มเปรี้ยวออกมาอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
มันจะมีรสเปรี้ยวหน่อยๆแต่หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบ แนะนำนะพี่ต้องชิม
แต่ปัญหาของเขาคือมันจะไม่ร่อน
แล้ว เอาแล้วเดี๋ยวซื้อใหม่เดี๋ยวซื้อใหม่
มันจะไม่ร่อน
อ๋อใช่ของเรามันจะร่อนเป็นเม็ดออกมาเลย
ใช่ ใช่
เมืองนี้หนาวเนาะอากาศจะเหมือนเมืองไทยค่ะแต่พอมาเมืองนี้ปรับไม่ทันจริงๆอากาศเย็นถือว่าเป็นเมืองตากอากาศ
อากาศที่นี่ก็จะสบายๆตลอดทั้งปีนะคะ ถือว่าเป็นเมืองตากอากาศของชาวศรีลังกาเอง แล้วก็สำหรับนักท่องเที่ยวทั่วโลกด้วย นโตะรู้สึกว่าโอ้ศรีลังกาก็มีอะไรแบบนี้นะ แล้วสำหรับช่วงหน้าประเทศศรีลังกาจะมีอะไรคุ้มค่าตื่นกันบ้างติดตามได้ช่วงหน้าค่ะ
ขึ้นลงสบายๆก็ประมาณ3 ชั่วโมง
เหนื่อย แม่ก็เว
สนับสนุนโดย l o r i e Super Ultra Slim บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมาม่าหมูสับ ต้มยำกุ้ง และต้มยำกุ้งน้ำข้น
นโตะเชื่อว่าใครหลายๆคนต้องคุ้นชินกับคำว่าพลอยซีลอน แน่นอนค่ะ ประเทศศรีลังกานั้นมีชื่อเสียงมากๆในเรื่องของอัญมณี มาทั้งทีให้คุ้มค่าตื่น นโตะก็เลยมาเยี่ยมเยียนที่พิพิธภัณฑ์แห่งนี้ นโตะได้รู้เรื่องราวของอัญมณีอย่างลึกซึ้งเลยล่ะค่ะ
คือเขาบอกกรรมวิธีใช่ไหมในการขุดพลอยใช่ไหมสมัยก่อนอย่างขุดลงไปใต้ดินแล้วเราจะเห็นเหมือนเป็นภูมิปัญญาของชาวบ้านที่เหมือนเอาไม้อะไรอย่างนี้เมืองไทยทำแบบนี้ ไหมคะพี่ชน
เมืองไทยไม่น่าจะเป็นแบบวิธีการขูดไม่เหมือนกัน
ใช่ไหมคะแต่คือไอ้ร่อนอะเห็นแหละเพราะว่าเคยเห็นว่าร่อนแต่ก่อนก็คือร่อนประมาณนี้หนูเคยเห็นอยู่แต่ว่าวิธีการในการที่แบบว่าลงไป อะไรแบบนี้หนูว่าประเทศไทยกูลงไปในน้ำอย่างเงี้ยดำไม่น่าใช่แบบนี้หนูเองเป็นคนจันทร์นะพูดกันตรงๆหนูยังไม่หนูเห็นว่ามีบ่อพลอยแล้วก็มีการขุด
ครับ
ก็คือขุดแต่ว่า เรามันเป็น generation ใหม่แล้วไงเขาก็ใช้รถหรืออะไรสักอย่างใช่ไหมคะใช่แล้วก็วิธีในการ มีเครื่องทุ่นแรงช่วยมากขึ้นไงแต่ว่าเราไม่รู้ว่าแต่ก่อนเป็นยังไง แต่พูดถึงว่าเรื่องของการสื่อสารเขาเก๋มากนะที่เหมือนเป็นป้องไม้ไผ่ใช่ไหมคะแล้วก็สื่อสารข้างบนกับข้างล่างจะเอาอะไรอะไรแบบนี้ด้านในจะเป็นพิพิธภัณฑ์เราอย่างที่บอกค่ะว่าประเทศศรีลังกาเนี่ยในอดีตเนี่ยคือโด่งดังมากในเรื่องของพลอยมีชื่อเสียงแล้วก็คนทั่วโลกก็ต้องเดินทางมาที่นี่แล้วก็จะได้เป็นก้อนหินอ่ะเพราะหลังๆเราจะเห็นวิดีโอมันจะเป็นการเจียระไนและทำมาเป็นจิวเวลรี่เรียบร้อยแล้วแต่ว่าคือเขาก็มาซื้อเป็นพลอยดิบเราจะมองไม่รู้หรอกมันเหมือนหินนี่แหละแล้วเขาก็ไปเจีย แต่ว่าตอนนี้อย่างที่บอกก็คือทรัพย์สินมันเป็นทรัพย์สินของธรรมชาติของโลกทรัพยากรของโลกขุดไปมันก็หมดเหมือนน้ำมันเหมือนอะไรแบบนี้ค่ะทุกวันนี้ก็ศรีลังกาก็น้อยละ มีน้อยลงแต่ว่าแต่ก่อนเขามีชื่อเสียงมากเรามาในประเทศที่เขามีชื่อเสียงด้านนี้และมีพิพิธภัณฑ์แบบนี้เราก็ต้องเข้าไปถึงจะเรียกได้ว่าคุ้มค่าตื่นค่ะ ก็วิดีโอนี้ถ้าใครเข้ามาก็จะมีความยาวประมาณ8นาทีตอนแรกน้าโตก็ ไม่ ก็คือเราก็เข้ามาดูโดยปกติแต่กลับกลายเป็นว่าแบบมันดึงความสนใจเรามากกว่าที่เราคิดนะเพราะว่าหลายๆอย่างเราก็รู้สึกว่าภูมิปัญญาชาวบ้านของชาวศรีลังกาเขาเองเนี่ยเขา ก็ผ่านวิธีการคิดมาในแบบนี้น่าสนใจมากค่ะ อุ้ย เหมือนจริงมากมีเสียงด้วยนะ ไอ้นี่ไงเมื่อกี้นี้บ่อนั้น โอ้เขาทำความลึกลงไปจริงๆเลย ทีมงานลงไปดูในนี้อาจจะเป็นแหล่งเพราะว่าแต่ก่อนนี่คือว่าเขาเป็นเมืองเลยค่ะคือเป็นเมืองที่มีพลอยเต็มไปหมดแล้วคนก็จะคึกคักอย่างเงี้ยนี่เป็นคนจันทร์เรารู้เลยจะมีคนในตลาดซื้อขายพลอยกันเหมือนขายผักขายปลาแต่ขายพลอย ไม่แน่พื้นที่นี้จะเป็นเมืองที่มีพลอยอยู่ อาจจะมีหลงเหลืออยู่ก็ได้ใครจะไปรู้เนี่ยลงไปในน้ำเอาดินขึ้นมาแล้วก็ลงไปล่อนหาพลอยกันในแบบนี้ จริงๆแล้วมันก็ประมาณนี้แหละค่ะคือหมายความว่าพื้นที่ของการที่จะมาขุดพลอยนะเขาก็ใช้พื้นที่อย่างนี้แหละเชื่อว่ายิ่ง generation ยิ่ง เด็ก <laughs> generation หมายถึงว่ารุ่นเด็กรุ่นใหม่ๆเนี่ยจะห่างไกลมากกับสิ่งที่เราเห็นกันอยู่ในแบบนี้เพราะว่าใครจะไปรู้ว่าทรัพย์สินในดิน ในน้ำ ที่โลกนี้สร้างขึ้นมาในที่มีมูลค่ากันพลอยแต่ละเม็ดทุกวันนี้นี่ยิ่งหายากยิ่งแพงแต่ก่อนไพลินอาจจะมีเกลื่อนไปหมดเลยอย่างเงี้ยทับทิมเกลื่อนไปหมดทุกวันนี้หายากมาก ถูกไหมแม้กระทั่งในไทยเองเนี่ยหลายๆที่เนี่ยจากที่ไทยเคยบูมมากศรีลังกาหายไปมีในไทยในไทยเองก็เริ่มลดน้อยลงก็เริ่มมีมูลค่ามากขึ้นเพราะว่าหายาก เราต้องอย่าลืมนึกเขาว่าในจุดนึงเนี่ยนะคะก็ ความยากลำบากอย่างที่เห็นกันในแบบนี้เนี่ยขึ้นมาเนี่ย เขาต้องขุดลงมาเขาต้องอะไรหลายๆอย่าง ด้วยความ ยากลำบากค่ะ Notto ไม่ได้จะฝากอะไรมากแค่จะฝากให้เห็นให้เราเห็นถึงคุณค่าของ ทรัพยากรทางธรรมชาติไม่ได้พูดเพียงแค่พลอยค่ะ อะไรที่มันใกล้ๆตัว ทั้งหมดเลยเราต้องดูแลอากาศที่ดี ไม้น้ำมันทุกๆอย่างแล้วตัวแค่จะพูดถึงตรงนั้นเพราะว่าวันหนึ่งเนี่ยพลอยหมดไปมันโอเคไงเราอยู่โดยไม่มีพลอยเราอยู่ได้แต่ถ้าวันหนึ่งอากาศที่ดีมันหมดไปต้นไม้มันหมดไปน้ำมันมันหมดไปชีวิตจะอยู่ยากนะแล้ววันนี้เนี่ยมันเสี่ยงกับอย่างนั้นมากๆเลยที่นี่น่าสนใจค่ะ Notto ชอบนะบนนี้จะมี shop ด้วย แล้วก็มีพิพิธภัณฑ์อย่างที่บอกนี่เป็นพิพิธภัณฑ์เดี๋ยวจะให้เห็นว่าพลอยเป็นยังไงอีกห้องหนึ่งข้างๆนะคะหินแบบไหนหินสีอะไรแบบนี้แล้วก็จะมีร้านขายของข้างบนใครอยากจะซื้อจับจ่ายอะไรก็ว่าไม่ได้มีแค่พลอยไม่มีหลายๆอย่างค่ะเป็นของที่ระลึกฝากไปก็ในส่วนของตรงที่แบบจิวเวลรี่หรือพลอยเนี่ยถ่ายไม่ได้อยู่แล้วฮะแต่ว่า Notto เผื่อไว้ใครมาตามรอย Make Awake ของเราก็จะได้ทราบกัน
อีกหนึ่งคุ้มค่าตื่นที่ใครมาประเทศ Srilanka ก็ต้องมากันค่ะ เราเดินทางกันต่อมาที่เมืองสิกิริยา เมืองแห่งนี้เป็นที่ตั้งของพระราชวังลอยฟ้าสิกิริยาค่ะ
การที่มาสถานที่ท่องเที่ยวในแบบนี้เราจำเป็นที่จะต้องรู้ค่ะในเรื่องของความสำคัญนอกจากสถาปัตยกรรมที่รู้สึกมันน่าทึ่งแล้วเนี่ยนะคะถ้าเรายิ่งรู้เรื่องราวของเขาเนี่ยมันยิ่งทำให้เรารู้สึกว่าน่าทึ่งเข้าไปอีก
เอาเป็นว่าที่เห็นอยู่ตรงหน้าเนี่ยเป็นสระว่ายน้ำในสมัยก่อนก็มีสระว่ายน้ำเป็นสระว่ายน้ำสำหรับนางสนมของพระมหากษัตริย์องค์นี้ที่ครอบครองพระราชวังแห่งนี้นั่นเองค่ะ
สิงหคีรีที่เราเห็นแบบนี้จุดนี้เป็นจุดที่เรียกได้ว่าถ้าจะถ่ายรูปเนี่ยนะคะแล้วก็เห็นความสวยงามครบแบบนี้เนี่ยจุดนี้เป็นจุดที่ดีที่สุดเลยพอเราไปใกล้ๆเนี่ยพอเราเทียบสเกลกับตัวเราเนี่ยคงจะยิ่งเห็นชัดขึ้นไปมากกว่านี้แต่ว่าความท้าทายมันอยู่ตรงที่ว่าเราต้องเดินขึ้นไปบนนู้นค่ะที่เราเห็นนั่นแหละ ด้านบนนั่นคือพระราชวัง เรากำลังจะขึ้นไปด้านบนแล้วนะคะที่ขึ้นไปดูความสวยงามของพระราชวังในแบบประชิดคือพระราชวังสิงหคีรีนั่นเองค่ะบอกนิดนึงว่าทางเข้าเนี่ยเขาจะมี2ทางเข้าก็จะเป็นทางเข้าช้างจะเห็นว่าจะเป็นเหมือนเป็นหินที่แกะสลักเป็นช้างนะคะแล้วก็จะเป็นสิงห์ส่วนทางออกจะเป็น งูเห่าไม่ว่าจะเป็นทางเข้าที่จะเป็นช้างหรือว่าจะเป็นสิงโตก็ตามมันตนเชื่อว่ามันเป็นนัยยะที่แสดงออกถึงความยิ่งใหญ่ประกาศศักดาของความเป็นคิง เอาละฮะเดี๋ยวเราก็จะเดินขึ้นไป ข้างบน พี่ชนใช้ปกติใช้เวลาประมาณกี่ชั่วโมงคะ
ก็ขึ้นลงสบายๆก็ประมาณ3ชั่วโมงครับ
ขึ้นลง3ชั่วโมง
สบายๆครับ
สบายๆนะคะ
ครับจริงๆแล้วอย่าง Notto นี่น่าจะประมาณ2ชั่วโมงก็พอ
โอ้พี่ชน
โอ้โห อย่าง Notto บอกว่า 2 ชั่วโมงอะฮะ ความสูงในระดับที่เรียกว่า 370 เมตร แล้วก็มีขั้นบันได 2,200 ขั้น 2 ชั่วโมง Notto ก็ไม่รู้ว่าจะเอาอยู่หรือเปล่านะคะ แต่ว่าประวัติศาสตร์ของที่นี่เนี่ยสร้างโดยกษัตริย์กัสสปะค่ะ ในสมัยศตวรรษที่ 5
เหนื่อย เหนื่อยมาก
ที่เห็นกันอยู่แบบนี้เนี่ยนะคะ Notto กำลังจะเดินขึ้นไปชมภาพเขียนสีเฟรสโก ความสวยงามของภาพวาดที่มีอายุกว่าพันปีเนี่ยจะเป็นยังไงเนี่ยติดตามได้ช่วงหน้าค่ะ
สนับสนุนโดย P&K Travel Design พร้อมออกแบบการท่องเที่ยวเพื่อคุณโทร 090 969 0195
นี่คืออยู่บนผาหินนะที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่คือสูงมากๆนะคะแต่ก่อนมีประมาณ500กว่าภาพค่ะปัจจุบันก็เหลืออยู่แค่ตรงนี้เพราะว่ามันผ่านกาลเวลามานานมากๆจริงๆสนมของที่นี่เนี่ยมี500นะคะ500คนต่อ1พระราชาภาพนี้ค่ะเขาบอกว่ามันเหมือนภาพโมนาลิซา ภาพนี้คือภาพโมนาลิซาเนี่ยเราไปที่ไหนก็ตามแต่พอมองเขามันจะเหมือนกับเขามองเราอยู่ใน500นางสนมเนี่ยอายุไม่จำกัดแต่ว่าก็จะมีหลายๆชนชาติค่ะเพราะฉะนั้นก็จะมีผิวเข้มใช่ไหมคะผิวออกจีนอะไรแบบนี้ก็คือเป็นเรื่องเล่าเกี่ยวกับนางสนมนะคะแล้วก็เราจะเห็นหน้าตา โครงสร้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือที่แตกต่างไปบ่งบอกถึงชนชาติที่แตกต่างที่มาเป็นนางสนมของพระมหากษัตริย์องค์นี้
ต่อมาตรงนี้เป็นบริเวณที่ตัวชอบมากค่ะ จริงๆ ถ้าเห็นด้วยตาเปล่าเนี่ยนะคะ มันจะเป็นสีทองอร่ามเลย ไม่น่าเชื่อว่าโดยภูมิปัญญาของคนสมัยก่อนนะคะก็ผสมสีที่ไม่ใช่สีสังเคราะห์ แล้วก็ไม่น่าเชื่อว่าในส่วนผสมของสีที่ทำให้เกิดสีทองอย่างหนึ่งในอดีตนะคะเขาใช้ไข่แดงค่ะ แล้วก็จะมีเป็นคำสอนเนี่ยนะคะเป็นภาษาบาลีสันสกฤตเกี่ยวกับพุทธศาสนา แต่ว่าที่ต้องกั้นอยู่เมื่อกี้นี่ที่เห็นเนี่ยนะคะเป็นเพราะว่าคือนักท่องเที่ยวจะชอบเอาไปขีดไปเขียนอะไรกัน ตลอดเส้นทางที่กว่าจะเดินขึ้นไปถึงด้านบนเนี่ยนะคะถือว่ามีเรื่องราวและความสวยงามทางสถาปัตยกรรมมากมายเลยค่ะ
มาค่อนทางแล้วมาจุดนี้เป็นจุดที่สำคัญมากๆเลยเพราะว่าเป็นประตูที่2เราจะเห็น เป็นเท้าของ สิงโตข้างบนเนี่ยนะคะจะเป็นพระราชวังที่อยู่ได้เฉพาะ พระมหากษัตริย์แล้วก็ พระราชินีในตอนนี้เนี่ยนะคะเราก็ นักท่องเที่ยวขึ้นไปได้แล้วแล้วก็2 ปีก่อนเขาบอกว่า ขึ้นไปข้างบนเนี่ยยากลำบากกว่านี้อีกตอนนี้นี่คือถือว่า สบาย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 
เหนื่อยมาก Make Awake มีท่า Make Awake ไหม <laughs> อยากทำ มันเหมือนกับว่าเราอยู่ในจุดที่สูงที่สุดในบริเวณนี้เหมือนแทบจะแตะเมฆได้เลยด้วยซ้ำค่ะ สวยมาก เดี๋ยวขึ้นไปดูด้านบน อีกมีขึ้นไปอีกแต่อันนี้แบบว่าถือว่าเด็กๆแล้วล่ะ นี่คือบ่อน้ำดื่มค่ะ สำหรับ2คนเท่านั้นคือพระมหากษัตริย์และพระราชินี แสดงว่าสมัยนั้นเนี่ยต้องมีตาน้ำผุดขึ้นมา ใช่หรือว่ารอน้ำฝน สวยมาก เหมือนสวรรค์เลยอ่ะ ไม่น่าเชื่อว่าจะมีแบบ เขาเรียกว่าเป็น พระราชวังแต่เป็นซากปรักหักพังขึ้นมาอยู่บนภูเขาสูงขนาดนี้ค่ะแล้วเรามองเห็นทุกอย่างแบบ เฮ้ยมัน พูดไม่ถูกอะแต่มันสวยจริงๆอะจะบอกว่าจุดนี้ค่ะแต่ก่อนเนี่ยศรีลังกาเนี่ยเขาจะมีเมืองหลวงใหญ่ๆเนี่ยนะคะ3เมืองคือเหมือน triangle เป็นสามเหลี่ยมแบบนี้เลยค่ะ1เมืองเมืองที่2เมืองที่3แล้วตรงเนี้ยคือตรงกลางพอดีเลยค่ะพระราชาองค์เนี้ย เขามีความสามารถอย่างหนึ่งที่โดดเด่นคือในเรื่องของศิลปะเหมือนเกี่ยวกับการออกแบบเพราะฉะนั้นอย่างที่เห็นคือพระราชวังนี้ก็จะมีเรื่องราวของศิลปะแล้วก็การจัดวางของจุดที่วางอะไรหลายๆอย่างเข้ามาด้วยคุ้มค่าตื่นมาก คุ้มค่าตื่นจริงๆ สำหรับคุ้มค่าตื่นในวันนี้ที่ประเทศศรีลังกาค่ะ ทำให้เราเห็นว่าประเทศศรีลังกายังมีอีกหลายมุมมองให้เราได้มาคุ้มค่าตื่น
To take the group to go. Yeah, there will be a police.
มันเป็นความประทับใจในการเดินทางอีกหนึ่งทริปเลยล่ะค่ะ และแน่นอนว่าประเทศศรีลังกายังมีอะไรให้เราได้คุ้มค่าตื่นกันต่อ Notto อยากให้เป็นแฟนรายการได้ติดตาม รู้สึกว่าน้ำตา แล้ววันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆเลยค่ะสำหรับสปอนเซอร์ผู้ใจดีทุกๆท่านค่ะขอบคุณกล้อง Olympus OMD EM10 กล้อง mirrorless ที่อยู่ร่วมเดินทางกับ Notto มาโดยตลอด ขอบคุณพี่ชนแห่ง P&K Travel Design ทริปแบบนี้ทริปแห่งความประทับใจแบบนี้พูดได้เลยว่า Notto คุ้มค่าตื่นจริงๆค่ะ ฝากเอาไว้สำหรับเว็บไซต์ถ้าใครอยากจะตามรอยคุ้มค่าตื่น www.pnktraveldesign.com ค่ะ ยังไงก็ขอฝากแฟนเพจของเราด้วยค่ะ Make Awake TV นั่นเอง Notto ถือว่าวันนี้คุ้มค่าตื่นแล้วล่ะค่ะ